สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ กับเรื่องราวของไตรมาสแรก ไตรมาสที่ 1 มกราคมภามีนา ปีมะโรง 2567 นะปี 2024 นะคะ มาวางแผนร่วมกันกับเพื่อนๆ ชาวธนูธาตุไฟค่ะ ไตรมาสแรกเดือนมกราค่ะ มกรา กุมภา มีนาค่ะ มกราค่ะ วิริยะอุตสาหะ ความขยันหมั่นเพียรมีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะ ประชันประมูลขันแข่งนี่ค่ะ สมัครงานมีโอกาสได้งานนะคะ เรียกไปสอบสัมภาษณ์ค่ะ งานนี้แข่งขันชนะงาน เจรจาขีดเขียนนะ ส่งใบสมัครงานไปหลายที่โชคดีนี้ จะนำพาให้สำหรับชาวธนูผู้ขยันหมั่นเพียรวิริยะ อิทธิบาทสี่ค่ะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ การงานนะคะ กับหุ้นส่วนการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะก็จะเข้าไปสู่แวดวงสังคม การสื่อสารนะคะ ก็จะมี การเงินเข้ามานะมั่นคงนะมีโอกาสได้ เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองเป็นการเริ่มต้นมีการงานที่ได้มาจากความขยันนะคะ ขยันในเหงื่อออกกายเข้าไว้ค่ะมีเกณฑ์มี โอกาสได้ สร้างงานนะที่ มั่นคงนะคะ 30 เมษายนนะกระตุ้นตนเองให้ขยันให้มากค่ะ ไปสู่การลงทุน ที่มีโอกาสได้เริ่มต้น ด้วย มีไฟอยู่นะคะ คนขยันหมั่นเพียรนะรวยเลยค่ะโอกาสร่ำรวย ผลการเงินงอกเงยเลยนะคะวิริยะอุตสาหะงานแล้วก็เงินรายได้การเงินนั้นในรอบ 30 ปีหมุนมา จากความขยันค่ะเสาการเงิน เสานั้นก็เล็งไปที่สุภะดีงามเลยค่ะความสำเร็จ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการเดินทางไกลมีตำแหน่งหน้าที่ที่สดใสด้วยความขยันนะคะ มีโอกาสเล็งไปที่การ ได้รับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่ในเรือนของ ญาติมิตรพี่น้องนะคะ เสาร์ค่ะการงานการสังคมการค้าวิริยะอุตสาหะงานก็เงินนะคะ มีความคิด ที่จะลงทุน งอกเงย ออกไปอีกนะคะด้วยเลือดลม ขยันมุ่งมั่น กงล้อหมุนเวียนไปวัฏจักรหมุนเวียนมานะคะ ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ เบื้องบน กำหนดไว้แล้วที่เหลือก็อยู่ในกำมือที่จะลงมือทำนะคะวัฏจักรการเวลาหมุนมาแล้วกงเกวียนล้อเกวียนเริ่มทำงานในรอบ30ปีมีการเงินจากแหล่งอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสมีรถ มีบ้านอสังหาพบเจอแล้วก็ซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ งานขยันการเงินรายได้นี้ก็จะนำไปสร้างบ้านนะคะบ้านหลังใหม่นะคะมั่นคงเข้มแข็งไปยาวๆ30ปีหมุนมา เสานี้ กงล้อกงเกวียนเสาบ้านเสาเรือนการเงินก็อยู่ในแวดวงสังคมต่อไปเกิดความมั่นคง ของแหล่งหลักทรัพย์รถบ้านที่ดินนำไปสร้างบ้านนะคะสุขทุกข์รวยจนชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะ โชคดีมาเยือนกำลังจะมีโชคค่ะชาวธนูนะกงล้อพรหมลิขิตอะไรที่หายไปก็หมุนกลับมาถ้าเคยรวยเคยจนก็รวยอีกนะคะ เช่งค่ะการเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะไม่ทำในสิ่งเดิมนะคะสุขทุกข์รวยจนกงล้อ มาให้ชาวธนูได้หมุนไปด้วยโชคชะตาอยู่ในกำมือค่ะ มีโอกาสนำการเงินไปสร้างบ้านสร้างธุรกิจโรงเรือนโรงเรียนโรงงานของตนเองนะคะ เตรียมโยกย้าย ก็มีความ สุขนะเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะไม่มีอะไรมาง่ายๆค่ะ ก็ได้มาจากอุปสรรคปัญหาต่อสู้มาด้วยความเข้มแข็งอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะชัยชนะอุปสรรคการแข่งขันต่อสู้มานะคะบ้านโรงเรือนโรงงานโรงเรียนนี้ ไม่ได้มาด้วยเหตุบังเอิญด้วยการต่อสู้ ลำพังคนเดียวแล้วก็ โชคชะตามองเห็นความภาคเพียรขยันนี้ก็ ให้ผลตอบแทนกับชาวธนูนะคะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็ โรงเรือนโรงงานนี้ มีเวลาได้ ลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างเสาบ้านเสาเรือนเข้มแข็งนี้ 30 เมษายนเลยนะคะก็จะได้พบกับ สิ่งใหม่ๆกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเช้งนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปนะก็ การตัดสินใจครั้งสำคัญไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะเป็นคน ที่มีมรดกตกทอดราชินีพระจันทร์นะหยินหยางนะเหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะชีวิตโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีมรดกงานทางด้าน ที่เป็นผู้มีความเข้มแข็งทางปัญญาความรู้ชอบมันเพียรภาวนาถือศีลกินเพลนะคะ งานยินดีรับใช้มรดกตกทอดนี้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปก็ได้การเงินผลตอบแทนร่ำรวยมากมีเกณฑ์มีรถมีบ้านนะคะ30 ปีวนเวียนมายังวันมีวันเวลาอีก2 ปีครึ่งที่จะได้เงินก้อนโตจากงาน ยินดีงานบริการงานให้คำแนะนำงานแพทย์หมอพยาบาล บุญเก่าดีถูกโฉลกโชคเฉลากับงานสตรีงานความสวยความงามงานจินตนาการงานนี้ตัดสินใจลงมือทำ ด้วยความเข้มแข็งนะคะบุญบารมีเก่าดีก็มีผู้คนมาให้การสนับสนุน คุ้มครองนะคะมี การได้รับการสนับสนุนจาก การงานมีโอกาสได้มีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงเข้มแข็งค่ะ มีบุญเก่าค่ะสร้างทานบารมีไว้เยอะค่ะ มีการเงินผลตอบแทนงอกเงยก็นำไปลงทุนธุรกิจโรงงานใหญ่โตค่ะ ไปต่อกันที่ เดือน กุมภาพันธ์ค่ะ กุมภาพันธ์นี้กัดไม่ปล่อยเลยค่ะ พลังการงานอาชีพงานมีเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมงานอาชีพนี้เกี่ยวข้องกับ งานที่มีการแข่งขันนะมัดรึตนะมฤตยูนะคะตรีโกณมาที่การงานอาชีพค่ะงานนี้ ก็จะเป็นงานที่ผูกพัน ในหลักแหล่งบ้าน work from home หลักทรัพย์ที่มั่นคงไปยาวๆค่ะ กัดไม่ปล่อยเป็นผู้มีพลังสบายแล้วค่ะดูผู้คนไว้ล้อมตนเองหายเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วหายฟกช้ำดำเขียวแล้วนิ่งนอนใจได้ไม่นานก็ถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมาสู้สู้สุดใจขาดดิ้น กับการงานร่วมกัน กับมวลชนผู้คนนี้ใครจะแข่งขันอย่างไรชาวธนูนะไม่แข่งกันดูแล แล้วก็เป็นเรื่องของภายใต้พรหมลิขิตจัดให้นะคะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คนดีมีศีลค่ะได้ทำงานอยู่เบื้องหลังหว่านพืชพันธุ์เมล็ดอะไรไว้ก็ลงทุนแล้วสำเร็จงานทางด้านครูบาอาจารย์งานกสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับงานสอนนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเป็นคนที่มีจิตใจดีใจเยือกเย็นนะคะทำความดีงามเอาไว้งานปิดทองหลังพระงานนี้ลงทุนแล้วเกิดความมั่นคงทางการเงินรายได้ งานบุญงานกุศลนะคะการตัดสินใจสิ้นสุดการรอคอย ดวงตาเห็นธรรมนะหว่านพืชพันธุ์ความดีงามเอาไว้นะคะ ได้รับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนเสียสละนะไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะ เป็นผู้ มีความเข้มแข็งทางจิตสมาธิสูงเป็นแพทย์หมอพยาบาลนะงานบุญงานกุศลงานสังคมสงเคราะห์งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพสิ่งเก่าๆของเก่าของแก่ของโบราณนี้ก็เป็นคนที่ลึกซึ้งนะคะมีมุมมองไม่เหมือนใครค่ะมีความโดดเด่นเป็นตัวของตนเองค่ะ ได้ทำโครงการในฝันที่รอคอยสำเร็จมีพลังเสน่ห์นะคะเสน่ห์มหานิยมนะคะพลังนี้ จะทำต่อไปถ้าลงทุนแล้วไม่ได้กลับคืนมาก็ด้วยรัก ความรักนะคะเป็นผู้ เสียสละนะคะ มีความสุขนะคะ ก็ได้เริ่มต้นต่อไป รักอิสระ ชอบเดินทางท่องเที่ยวการผจญภัยครั้งใหม่จะเริ่มต้นนะคะ มีพลังงานที่จะ ได้ทำงานศิลปะเป็นดาราเป็นคนทันสมัยคิดใหม่ ได้ทำอะไรที่รับผิดชอบสำเร็จแล้วที่เหลือก็คือกำไรชีวิตที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปพบสถานที่ ต่างถิ่นที่ไม่คุ้นเคยนะคะพบแล้วคนทันสมัยได้รับผิดชอบงานศิลปะชีวิตสุขสบายมากขึ้นไม่รีบร้อนเรื่อยๆแล้วค่ะชีวิตได้ทำโครงการไอเดียในฝันเป็นจริงแล้วค่ะ เป็นคน มีมุมมองแปลกไม่เหมือนใครนะคะ มีความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ เป็นผู้ให้นะคะ ได้ทำความฝันเป็นจริงเป็นรูปเป็นร่างก็เดินหน้าต่อไปนะคะเดือนกุมภาพันธ์ได้ลงทุน พลังงานของ ความคิด นะในเรื่องราว การติดต่อค้าขายนะในสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนสัญจรไปมาได้เริ่มต้น การเดินทางไกลที่สนุกสนานค่ะเป็นศิลปินได้ทำงานศิลปะ ใช้ชีวิตสบายมากขึ้นค่ะ ไปดูกันต่อที่ เดือนมีนาคมค่ะเดือนมีนาคมของเพื่อนๆชาวธนูธาตุไฟค่ะนี่แหละค่ะ เป็นผู้มีพลังนะคะมีเสน่ห์นะคะ ถ้าให้เลือกนะคะเป็นคนที่ มีบุคลิกดีชาย ก็สวยก็หล่อหญิงก็มาดเท่มาดแมนนะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ รอดค่ะ transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีพจรรองเท้าโยกย้ายค่ะเช่งฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะเป็นคนมีเสน่ห์มหานิยมหมุนเอาความสมหวังในเรื่องราวของ การงานศิลปะงานทางไกลงานต่างชาติต่างถิ่นงานผู้คนแวะเวียนสัญจรไปมานะคะ เป็นคนมีทัศนคติที่ทันสมัยนะปรับทัศนคติ แม้จะแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา generation gap นะคะเป็นคนที่ มีความกลมเกลียวปรองดอง ชีวิตเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะปรับตัวได้ค่ะได้พบกับ ชาวราหูนะคะมูค่ะถ้ามูก็มีโอกาสมูขั้นเทพนะคะราหู18เดือนเต็มมีโอกาสได้ผูกพันมั่นคงการเงินรายได้จากหมู่หรืองานการสื่อสารได้พบกับ ญาติมิตรบริวารก็เป็นชาวราหูนะคะ ผู้ มีเสน่ห์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนี้ ขั้นเทพเลยนะคะชาว ธนูเข้าไปเกี่ยวข้องก็มีแต่บุตรหลานบริวารสิ่งเด็กๆเล็กๆนะคะยังคงดิ้นรนไขว่คว้าการเงินรายได้ผลตอบแทนชาวธนูแวดล้อมด้วย เครือญาตินี้นะราหู18เดือนเต็มนะ ตรีโกณไปที่เบื้องหลังนะคะ ก็ได้ทำการค้า โม สำเร็จค่ะชาวธนูนะก็ พุธราหูนะคะ ก็ ทำการสื่อสารการค้าทางสายลมออนไลน์ งานนี้ผูกพัน ในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำกิน18เดือนเต็มนะคะ ราหู ในเรือนเสา เสาในเรือนราหูคู่มิตรการเงินนี้ได้ก้อนโตเลยค่ะไปยาวๆก็ มีการลงทุนไอเดียสร้างสรรค์คนเฉลียวฉลาดนะคะ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมอีกฝ่ายนะคะ ปรารถนาสิ่งใด ก็ลงมือทำด้วยประสบการณ์เข้มแข็งค่ะ ด้วยสมองดีโลกใหม่ๆของชาวธนูมาเยือนแล้วค่ะ มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน รวยค่ะไปยาวๆอีก2 ปีครึ่งค่ะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จค่ะกับสิ่งที่ทำ ด้วยความชำนาญ เชี่ยวชาญช่ำชองหัวคิดการค้าทันสมัยค่ะ โชคดีค่ะ